กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของ Most News ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงความน่ากลัวนะคะของไวรัสอีโบลาแล้วต้องบอกว่าทั่วโลกตอนนี้นะคะต่างวิตกกังวลเป็นอย่างมากนะคะว่าจะมีวิธีการควบคุมหรือว่าป้องกันไวรัสสายพันธุ์นี้ได้อย่างไร
ครับ
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักแล้วก็รู้เท่าทันกับไวรัสอีโบลาให้มากยิ่งขึ้น จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันในช่วง MOST ISSUE ค่ะ
น้องนุ่มครับมีหนังเรื่องหนึ่งที่อาจารย์ดูแล้วไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้นั่นก็คือเรื่อง
อืม
Outbreak ไวรัสมรณะ
ค่ะ อืม
แล้วเรื่องนี้ก็บอกเลยนะครับว่าไวรัสมรณะก็คืออีโบลา
ค่ะ
คิดดูครับดูมาประมาณ10กว่าปีแล้วยุคนี้สมัยนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ
ใช่ค่ะ
นะครับในหนังเรื่องนี้นะครับปรากฏว่าแพทย์หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องนั้นต้องสวมชุดที่ป้องกันการติดเชื้อ
อืม
นะครับใส่หน้ากากใส่ถุงมือทุกสิ่งอย่างเลยเพราะว่ากลัวที่จะสัมผัสกับคนไข้คนป่วย
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่ามีอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะออกไปสัมผัสกับอากาศภายนอกต้องเดินเข้าไปในห้องฆ่าเชื้อโดยทันที
นะฮะ นั่นไง อืม ใช่นะครับนุ่มๆเคยเห็นคนที่เป็นไข้เลือดออกไหม
ค่ะ
นะครับจะมีอาการแบบไหน
โอ้ก็แน่นอนว่าอันดับแรกก็จะมีไข้ก่อนนะคะแต่ว่าก็คือจะไม่มีการปรากฏให้เราเห็นในช่วงแรกๆบางคนก็จะคิดว่าเอ๊ะเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือเปล่า
แน่นอนฮะ ใช่ครับ ไข้เลือดออกนี่จะมีลักษณะสำคัญก็คือจะปวดหัวตัวร้อนเป็นลักษณะอาการไข้อ่อนเพลียมีอาการท้องเสียร่วมด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาการลักษณะนี้ถ้าดูเผินๆนะครับก็เข้าใจว่าคงจะเป็นไข้เลือดออกแต่ว่าความร้ายแรงของอีโบลานะฮะทำให้หลายๆคนนั้นตื่นตัวมากขึ้นเพราะว่าโอกาสของการเสียชีวิตนั้นตั้งแต่
ค่ะ ใช่ค่ะ
50-90%
ใช่ค่ะคือโรคนี้นะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยก็จะพบได้ในคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
เยอะเลย ใช่แล้ว
อย่างเช่นลิงกอริลลาแล้วก็ชิมแปนซีถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยนะคะการปรากฏตัวครั้งแรกของอีโบลาเกิดขึ้นในปีพ.ศ.
ครับ เป็นยังไง โอ
2519 มีการระบาดนะคะเกิดขึ้น2แห่งในเวลาเดียวกัน
้ ครับ
แห่งหนึ่งนะคะเกิดขึ้นที่หมู่บ้านริมแม่น้ำอีโบลาที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก
ครับ
แล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ห่างไกลนะคะของประเทศซูดานหลายปีมาแล้วนะคะตั้งแต่ปี 2519 แล้ว
ครับ ใช่ครับ ช่วงนี้ถ้าอาจารย์จัดหาตั๋วเครื่องบินให้ไปคองโกไปไหมครับ
โอ้ขออยู่ประเทศไทยดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
นะครับโอเคครับเพราะว่าประเทศทางแถบแอฟริกาทางด้านนั้นมีหลายๆประเทศทีเดียวที่เป็นแหล่งรวมของบรรดาเชื้อโรคแปลกๆนะครับตอนนี้เราก็ช่วยกันภาวนาขอให้คนในพื้นที่เหล่านั้นเขามีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะว่าเวลาถ้าหากว่าระบาดและจำกัดวงของการระบาดไม่ได้เนี่ยนะครับโอกาสเสียชีวิตค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะคือมันมีการสันนิษฐานมาว่าคือ ในเขต2พื้นที่นี้นะคะที่บอกว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ปี
ครับ
2519
อืม
สัตว์ที่เป็น ตัวการสำคัญเลยที่ทำให้เกิดไวรัสอีโบลาเชื่อว่าน่าจะเป็นค้างคาวผลไม้
ครับ โอ้ค้างคาวตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าหน้าตาเขาบอกคล้ายๆกับสุนัขจิ้งจอกนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม
ค้างคาวผลไม้เนี่ยดูเหมือนไม่น่าจะมีพิษมีภัยแต่ว่ามันก็มีเชื้อโรคแปลกๆแบบนี้อยู่ในตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าหากว่าเชื้อไวรัสอีโบลานี้เข้าสู่ร่างกายทางใดทางหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ่านบรรดาการสัมผัสกับบรรดาสารคัดหลั่งเข้าใจคำนี้ใช่ไหมครับน้องนุ่มครับ
ค่ะ
สารคัดหลั่งประกอบไปด้วยบรรดาพวกสารที่เป็นลักษณะของของเหลวไม่ว่าจะเป็นเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นอุจจาระปัสสาวะนะครับรวมไปถึงบรรดาพวกอาจจะมีสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่ออกมาจากร่างกาย
อืม ค่ะ อืม อื
นะครับตรงนี้เนี่ยพอสัมผัสปุ๊บเนี่ยแล้วมีแผลนะฮะหรือว่าเยื่อบุต่างๆที่มีความอ่อนนุ่มมันจะส่งผลให้มีการติดเชื้อได้ทันที
ม ค่ะ ค่ะ คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าร่างกายของเรามีแผลหรือว่าเยื่อบุต่างๆที่ในร่างกายของเราเนี่ยนะคะเกิดรอยแตกรอยแยกเชื้อไวรัสนี้ก็จะสามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้อย่างรวดเร็วเลย
ครับ อืม ครับ ใช่แล้ว ถูกต้องเลยนะฮะ ครับดูว่าเอ๊ะตรงไหนที่มีส่วนเสี่ยงบ้างนะครับก็คือ
อืม ค่ะ
เยื่อบุโพรงจมูกเยื่อบุตาเห็นไหมฮะเป็นพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวมากทีเดียวกับการสัมผัสกับเชื้อโรคนะครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยเราคงต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ โอ้ อืม ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งคนที่มีสุขภาพดีถ้าหากว่าประมาทก็อาจจะพลาดได้เห็นข่าวไหมฮะเห็นข่าวไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำการรักษาโรคนี้ในทางแถบหลายๆประเทศทางแอฟริกาเนี่ยนะครับปรากฏว่าท่านติดเชื้อ
อืม อืม ใช่ค่ะ
ทั้งคุณหมอและบุคลากรท่านอื่นๆด้วยนะครับ
ค่ะที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ตอนนี้ก็เดินทางเข้ามารับการรักษาตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่ต้องย้ำว่าสำหรับโรคนี้ถ้าเกิดว่าได้รับเชื้อไวรัสเข้าไปแล้วโอกาสที่จะหายนั้นค่อนข้างที่จะน้อยมาก
ใช่ครับ ใช่
50-90% เลยนะคะที่โรคนี้จะอยู่กับเรานะคะแต่ว่าเห็นบอกว่ามีการพัฒนาเรื่องของเซรุ่มเข้ามาช่วยแก้ไขด้วย
จะเสียชีวิต ครับ ใช่ครับ อันนั้นคงต้องตามต่อแต่ว่าเบื้องต้นรู้สึกว่าจะทำให้ผู้ป่วยนั้นอาการดีขึ้นบ้างนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะแหมทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าจะใช้ชีวิตยังไงนั่นก็คือว่าสิ่งที่เราต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นบรรดาเสื้อผ้าเปื้อนนะฮะเปื้อนเลือดหรือว่าสารคัดหลั่งต่างๆผ้าปูที่นอนหรือว่าเข็มฉีดยาใช้แล้วของคนป่วยที่สัมผัสกับโรคไวรัสอีโบลาพวกนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องระวังด้วย
ค่ะ
นะครับ
เรามาดูเรื่องของเชื้ออีโบลากันดีกว่านะคะไวรัสอีโบลาว่าจริงๆแล้วมันมีอาการอย่างไร
อืม ฮะ
เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าเหมือนไข้เลือดออกคล้ายๆกับว่าเอ๊ะเราเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วมันลักษณะมันเวลาแสดงมันจะคล้ายกัน
นั่นเลย ครับ ฮะ
แต่จริงๆแล้วมันจะรุนแรงมากกว่า
ใช่ กว่า
มาดูสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมว่าอาการนั้นเป็นอย่างไร หลังจากที่ได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกายนะคะ ผู้ป่วยจะเริ่มแสดงอาการได้ตั้งแต่ในวันที่ 2 ไปจนถึง 3 สัปดาห์เลยนะคะ
โอ้ครับ
ไข้สูงเฉียบพลัน อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทั้งตัวเลยค่ะเจ็บคอแล้วก็จะตามมาด้วยอาการท้องเสียอาเจียน
ครับ อ่า
มีผื่นนูน มีเลือดออกตามเยื่อบุของร่างกาย อย่างที่บอกไปเยื่อบุตานะคะ
ครับ
ภายในช่องปากรวมทั้งเลือดออกที่อวัยวะภายในด้วย แล้วก็จะมีอาการผิดปกติค่ะ ของระบบประสาทส่วนกลางอีกด้วย
ครับ
ตับไตการทำงานก็จะล้มเหลวนะคะ
นั่นไงเป็นที่มาของสาเหตุว่าจะมีโอกาสเสียชีวิตตั้งแต่
ค่ะ
50-90% ทีเดียว เพราะฉะนั้นโรคแบบนี้ต้องเขาเรียกว่าเฝ้าระวังคอยสังเกตน้องนุ่มครับปัจจุบันนี้เชื้อไวรัสอีโบลานั้นก็ถึงแม้ว่าจะเกิดตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ
2519 บวกเข้าไปฮะปีนี้ 2557 ละ
ค่ะ
มันหลายสิบปีอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์นั้นก็ยังไม่สามารถหาวัคซีนหรือว่าตัวยาที่จะรักษาได้อย่างได้ผล
ใช่ค่ะ
100% ซึ่งอย่างที่เรียนไปก็คือมีการพัฒนาเซรุ่มนะครับแต่ว่า
ค่ะ
มันก็ยังไม่ได้แก้ไขปัญหาได้มากมายอย่างที่ต้องการมากนักนะครับดังนั้นวิธีการป้องกันจะดีที่สุดเราจะเห็นมาตรการต่างๆที่ทางกระทรวงสาธารณสุขในบ้านเรานั้นใช้มาตรการในการเฝ้าระวังหลายๆประเทศบางสายการบินยุติการบินไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็ต้องควบคุมแล้วก็ต้องดูแลกันด้วย แต่เราก็มีความหวังนะคะว่า
ครับ
ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ เรามีความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆมากมายนะคะ
ใช่
เรามั่นใจว่าจะต้องมีการพัฒนาอุปกรณ์หรือว่ายาหรือแม้แต่วัคซีนเซรุ่มต่างๆในการป้องกันที่จะควบคุมแล้วก็กำราบเชื้อไวรัสนี้ให้อยู่หมัดนะคะอาจารย์
สิ่งสำคัญที่พวกเราต้องทำกันณขณะนี้คือการเฝ้าติดตามข่าวแล้วก็ต้องใช้วิธีการในการระวังแต่ว่าอย่าให้ถึงกับระแวงเพราะว่าในบ้านเราไปเดินแถวประตูน้ำนะครับที่ไหนก็มีจะมีพี่น้องชาวแอฟริกาที่เขามาเมืองไทยอาจจะมาทำธุรกิจค้าขายหรือการท่องเที่ยวยังไงก็ต้อนรับเขาในฐานะท่องเที่ยวแต่ว่าเราก็ต้องเฝ้าระวังด้วยว่าเราไม่รู้นี่ครับว่าคนไหนผ่านเข้ามาแล้วติดเชื้อบ้างช่วงที่ผ่าน
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ในสนามบินมาจนถึงแหล่งท่องเที่ยวนั้นก็อาจจะยังไม่มีอาการปรากฏถูกต้องไหมครับแต่ถ้าหากว่าเขาใช้บริการห้องพักโรงแรมหลายๆอย่างนั้นคนที่ทำงานคลุกคลีอยู่กับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างเรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยนะคะ
นะครับ
ก็มีข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ก็คือทำได้เพียงแค่รักษาอาการไปในแบบเบื้องต้นก็คือการให้น้ำนะให้เกลือแร่ทดแทน
ใช่ครับ
รวมทั้งให้ยาการต้านการแข็งตัวของเลือดในช่วงแรกทั้งนี้จะเป็นการป้องกันค่ะ
ครับ
การจับเลือดป้องกันเลือดนะคะการ
อ่ะฮะ จับตัวไปลิ่ม
ป้องกันเลือดจับตัวเป็นลิ่มในหลอดเลือดนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีการให้ยาค่ะ
ใช่ครับ
ช่วยการแข็งตัวของเลือดในระยะที่ผู้ป่วยนั้นเริ่มมีอาการเลือดออกคล้ายๆกับไข้เลือดออกนะ
ใช่เอาเป็นว่าเรื่องของอีโบลาคงไม่ได้
ค่ะ
จบอยู่แค่นี้เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมทางรายการจะนำมาเสนอต่อไปครับ
ใช่ค่ะเอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยว ร่วมสนุกกันนะคะ คำถามประจำสัปดาห์ของเราค่ะ Earth to Echo Echo เพื่อนจากกลสุขุทะลุจักรวาลนะคะ
ฮะ
ถามคุณผู้ชมว่าเด็กๆทั้ง 4 คนใช้เทคโนโลยีอะไรในการค้นหามนุษย์ต่างดาวค่ะ ก็ร่วมสนุกการผ่าน SMS ของเรา 08089110 พิมพ์คำตอบที่ถูกต้อง MN1 หรือว่า MN2 ตามที่ปรากฏอยู่หน้าจอ แล้วส่งเข้ามาข้อความครั้งละ 3 บาทค่ะ
มาลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้ใครเป็นผู้โชคดีได้รับบัตรชมภาพยนตร์และบัตรโยนโบลิ่งมี2ท่านครับ
ค่ะขอบพระคุณของรางวัลจากทาง Major Cineplex นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เฉลยรายชื่อผู้โชคดีกันแล้วนะคะยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสร่วมลุ้นมากค่ะ
แน่นอนทีเดียว ครับ
วันนี้หมดเวลาค่ะ คุณผู้ชมกับ Most News ของเรานะคะ พบกันเป็นประจำได้ วันนี้อาจารย์วิชัยดิฉันนิสนาพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามประจำสัปดาห์ผ่านทาง SMS ภาพยนตร์เรื่อง Earth to Echo Echo เพื่อนจักรกลสู้ทะลุจักรวาล เด็กทั้ง 4 คนใช้เทคโนโลยีอะไรในการค้นหามนุษย์ต่างดาว MN1 โทรศัพท์มือถือ MN2 คอมพิวเตอร์ ร่วมส่งคำตอบผ่านทาง SMS โดยพิมพ์คำตอบที่ถูกต้องที่สุด พิมพ์ MN1 หรือ MN2 ส่งมาที่ 4689110 ครั้งละ 3 บาท สำหรับผู้ที่ตอบถูก และส่งเข้ามามากที่สุด จะได้รับรางวัลเป็น บัตรชมภาพยนตร์ 2 ที่นั่ง พร้อมบัตรโบว์ลิ่ง 2 ใบ จำนวน 3 รางวัล